สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หกเก้าแปดห้า Tarot Studio นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะสำหรับ topic ที่จะทำขึ้นมานั้นเป็น topic ที่มีชื่อว่าความรู้สึกต่อเราที่เขาปกปิด การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบพลังงานรวม ไม่ใช่พลังงานของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ขอบคุณเสมอที่คุณใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าคุณพร้อมแล้ว เราก็มาเริ่มกันเลย เปิดไพ่ไว้รอแล้วนะคะ อย่างที่เห็นจะมีห้าดาบ หกดาบ สี่เหรียญ The Empress Queen ดาบ สองถ้วย สองเหรียญ สิบเหรียญ สองไม้ แปดไม้ แล้วก็ใต้สำรับได้ห้าเหรียญ ไอขอดู The Empress ก่อนเลยนะ The Empress แล้วทีเนี้ยไพ่อะสอดคล้องกับคอนเทนต์มากเลยนะ ที่เขาปกปิดนะ ปิดบังซ่อนเร้นกันนะคะว่าสิ่งที่เขาแสดงออกอะคุณลองพิจารณาดูนะคะว่าใช่หรือไม่ เขาปกปิดเขาไม่อยากให้รู้ แล้วสิ่งที่เขาแสดงออกมาคืออะไร ถ้าคนคนนี้ไม่ว่าเขาจะมีพลังงานเป็น masculine หรือ feminine ก็ตาม ได้ไพ่ The Empress นี่เปิดไพ่ใหญ่นะ ขออ่านไพ่ใหญ่ก่อนเลย รู้สึกจี๊ดมาก The Empress นะ รู้สึกว่าการแสดงออกของเขาคือ ฉันอยู่ได้ ฉันคือตัวแม่ ฉันคือตัวพ่อแหละ เอ้ย ไม่ต้องห่วงละ ไม่ต้องห่วงเรา เรา เราแกร่งพอ เราเป็นที่พึ่ง มีแต่ใครๆก็เข้ามาพึ่งเรา จะสไตล์แบบว่าไม่ได้ต้องการความรักจากใครหรอก อืม มีแต่คนเข้ามาขอความช่วยเหลือแหละนะ แต่เขาก็ทำได้จริงๆนะ อืม เป็นผู้ที่มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เอาใจใส่ดูแลคนนั้นคนนี้ แต่พอมาเจอคุณแล้วเนี่ย เขาเพิ่งรู้สึกว่า เฮ้ย จริงๆแล้วอ่ะ เขา ที่เขาต้องการ นี่เขาต้องเป็นฝ่ายที่ต้องการแล้วเหรอ นี่ตกลงเขาเป็นฝ่ายที่ต้องการการดูแลเอาใจใส่ก็เป็นนะ เพิ่งจะชั่งน้ำหนักตัวเองได้ว่า เราก็คน เราก็คนเหมือนกันนี่ เราก็มีความรู้สึกเหมือนกันนี่ เป็น เป็นผู้ให้มาตลอด The Empress น่ะ เป็นแต่ผู้ให้มาตลอด ลืมนึกถึงจิตใจตัวเองว่า ต้องการอย่างน้อยก็คือ ไม่ต้องมา ไม่ต้องมาดูแลประคบประหงมเขาอะ แต่ว่าคำพูดก็ได้ที่เป็นเหมือนน้ำทิพย์ชโลมจิตใจอะ เพราะว่าข้างในเขาเนี่ย หากคุณกับเขาได้มีปฏิสัมพันธ์กันแล้วเนี่ย นึกถึงนะ คิดถึงเมื่อไหร่จะมาอีกนะ รออยู่นะ มองหาโอกาสใหม่ๆ ทิศทางใหม่ๆ ในอนาคตความสัมพันธ์เราจะเป็นยังไงนะ แอบวางแผน คนคนนี้ ลึกๆข้างในเขาแอบวางแผนอยู่ แต่ภายนอกคือแกร่งนะ เป็น เป็นร่มโพล่มไทร ที่คือคุณก็ไม่คิดหรอกว่าคนระดับเขาเนี่ยนะ จะจะจะรอคอย จะรอคอยอ่าคำพูดนะหรือว่าการสนทนา หรือว่า อาอาจจะมาในเชิงการงานก็ได้นะคะได้เห็นหน้าค่าตาอย่างเงี้ย เพราะคุณ มีอะไรบางอย่างที่ไป ไปทำให้เขารู้สึกว่า เขาก็ ต้องการสิ่งนี้เหมือนกันนี่เขาเป็นมนุษย์คนหนึ่งเหมือนกันนี่ เนี่ยลึกๆของเขาอะ ไม่รู้ว่าเขาจะวางแผนอะไรอะนะแต่ว่าพิจารณาอยู่อืม คุณแตกต่างแน่นอนระดับ The Empress มองหาคุณเนี่ย ระดับ The Empress รอคอยอยากวางแผนของคุณแล้วก็มีสองไม้ก็คือว่า เหมือนถ้าถ้าเป็นในลักษณะพ่องานแม่งานเนี่ยคุณคือมือขวาของเขาอะ แต่ไอไม่รู้ว่าคุณกับเขาสนิทกันมากน้อยแค่ไหนนะ แต่ระดับคิดถึงมือขวาเนี่ยแสดงว่าเขาคงเห็นอะไรบางอย่างในตัวของคุณ ว่า เฮ้ยเข้ากันดีแน่ๆอ่ะเออ แม้ว่าจะ ฟาดฟันกันไปฟาดฟันกันมาแต่ยังไงก็ จำต้องติดสอยห้อยตามต้องห้อยตาม <laughs> ต้องเป็นอะไรที่ระลึกนึกถึงอยู่ตลอดเวลาแม้ไม่ได้พูดแม้ไม่แสดงออกนะ ทีนี้มาดูควีนดาบนะหากเขาเป็นคนที่ นอกจากว่าฉันเป็นร่มโพล่มร่มไทรไม่ต้องคิดจะง้อใครแล้วเขาอาจจะเป็นคนที่เย็นชาไหม อ่าถ้าคนคนนั้นเป็นคนที่เย็นชาสไตล์ติดๆนะ <laughs> สไตล์แต่ว่าเป็นคนที่ชาร์ปนะเป็นคนที่พูดจริงตรงไปตรงมานานๆนะจะได้ยินเสียงหัวเราะของเขาอะไรประมาณเนี้ยนะ เอ่อสุขุมนุ่มลึก รักความถูกต้องแม่นยำชัดเจนนิ่งนะไม่ค่อยพูดเล่นนะจริงจัง นานๆจะจะเรียกใครเข้าหา <laughs> นานๆจะ แบบพูดสักทีอ่ะแต่ว่าพูดมาแล้วน่าเชื่อถือฉลาดหลักแหลมวิเคราะห์เก่งมีเหตุผล นะแต่สไตล์เย็นชาไม่ไม่แสดงอารมณ์นะแต่ว่าลึกๆเขาเนี่ยแปดไม้นะกับคุณเนี่ยอยากพูดอยากคุยด้วยอยากอ้อแออ้อแอด้วยนะ เสมือนเด็กเลยหรือเปล่าเห็นมีความรู้สึกนะถ้าได้คุยกันกับคุณเนี่ยคุณไปดึง พลังงานอะไรของเขาออกมาให้เขาได้เป็นธรรมชาติเป็นตัวเองหรือเปล่านะ อยากจะบอกคุณใน อ่าแผนงานก็ได้นะเอางานเข้ามาเกี่ยวข้องก็ได้อยากจะเอางานเข้ามาเกี่ยวข้องอยากจะ บอกคุณว่าเอ่อ สิ่งสิ่งที่ต้องแบบดำเนินการอะไรมันต้องเป็นระบบระเบียบนะไม่ได้มาในเชิงไม่ได้บอกความรู้สึกนะแต่ว่ามันจะมาในลักษณะแบบ ถ้าเป็นการร่วมงานกันเขาก็จะบอกว่าอ่าหนึ่งสองสามสี่ทำยังไงโดยที่คุณไม่ต้องถามนะบางทีส่งข้อความไปหรือว่าถามนิดหน่อยแต่เขาก็จะตอบมาเป็นเซตเลย คืออยากคุย อยากมีปฏิสัมพันธ์ร่วม เอ่อพลังงานแบบ ที่ซ่อนอยู่เนี่ยแปดแปดไม้เนี่ยถ้าไอพูดคำว่าแปดดาบออกไปขออภัยนะคะ ควีนดาบ พลังงานแปดไม้ที่ซ่อนอยู่ในควีนดาบเนี่ย ร้อนรนดังไฟเผาอยู่ข้างในอะนะกัดกลุ่มนะอยากจะทะลักออกมานะภูเขาไฟอะเหมือนกำลังจะระเบิดอะ อยากพูด อยากพูดในสิ่งที่เขาคิดออกมาเป็นระบบออกมาเป็น แต่ว่าคำพูดจะเป็นไม่ใช่พูดแบบน้ำไหลไฟดับอะจะมีวาทศิลป์ จะมี เสน่ห์ คารมคมคายอะคือถ้าคุณได้ฟังแล้ว ตกเลยเขาตกคุณได้เลยแหละเนี่ยแต่เขาไม่ทำ นะคนคนนี้ไม่ทำทีเนี้ยเรามาดูพลังงานนี้ก่อนเลยเนี่ยอันนี้น่ารักนะ แสดงออกแบบว่าจิกกัดทะเลาะนะฮะ ทำให้คุณระคายระเคืองทำให้คุณแบบ รู้สึกน้อยใจ อยากดูปฏิกิริยา ว่าจะยังไง แต่ว่าข้างในสองถ้วยนะผูกพัน ข้างใน ไม่ไหวแล้ว แสดงออกตรงกันข้าม <laughs> เป็นคนที่ต่อต้านตัวเองมากๆเลยอ่ะเป็นคนที่ต่อต้านเหมือน ไม่รู้จะเอาชนะใจคุณหรือเอาชนะใจตัวเองนะคนคนนี้ ข้างในนี่มีความสัมพันธ์ที่เชื่อมโยงความรู้สึกผูกพันที่แน่นแฟ้นมากเลยแหละกับคุณนะ แต่ข้างนอกทำไมอยากจะจิกกัดไม่รู้นะ อืม ไม่อยากเผยความรู้สึกกลัว กลัว รู้สึกเจ็บหรือเปล่าเขามีอดีตหรือเปล่าเขาเขาก็เลยเหมือนคนที่ สร้าง อะไรมากั้นไว้อะ หรือทดทดลองหรือเปล่าทดสอบคุณอยู่หรือเปล่าเพราะพลังงานของเขาเป็นผู้ยิ่งใหญ่นะ The Empress เป็นที่พึ่งเป็นผู้ยิ่งใหญ่อะ แต่จะมาลงให้ใครง่ายๆเนี่ยไม่อะ ยังไม่ลงตอนนี้ก็ยังไม่ยอมรับนะว่า เอ่อผูกพันกับคุณหรือว่า เอ่อยอมให้คุณคนเดียวยังไม่ยอมรับหรอกนะแม้จะสองถ้วยก็ตามแม้จะแปดไม้จะสิบเหรียญคือจะสองไม้อย่างเงี้ย เออสองเหรียญก็มานะคะยังโฮไว้อยู่แต่ก็ยังไม่ยอมรับนะว่าลงให้เธอไม่หรอกฉัน <laughs> ใจแข็งสุดๆแกร่งมากนะคะอืม ทีนี้พอมาหกดาบเนี่ยอยากจะ เหมือน พยายามที่จะ move on หรือเปล่าพยายามที่จะออกจากความสัมพันธ์นะหรือว่า ไม่สนนะจะเดินทางหรือจะไปตอนนี้แหละ เหมือนไม่สนใจต้องต้องรีบนะเวลาแบบต้องต้องต้องเป๊ะอะ ต้องออกเดินทางละ แต่ข้างในเนี่ย จะใครจะรู้ล่ะว่า มันเหมือนกับ อืม ชั่งน้ำหนักอยู่นะไอ้ที่ตัดสินใจไปไอ้ที่ทำไปเนี่ยคุณจะคิดยังไงนะ ไอ้ที่ทำไปที่แสดงออกเหมือนไม่แคร์เนี่ยหันหลังไปแล้วเนี่ย คุณจะ คุณจะเสียใจหรือเปล่ามันจะทำให้คุณแบบ เข้าใจเขาผิดหรือเปล่าแฮ เวลาทำไม่คิด <laughs> คิดแล้วค่อยทำ <laughs> ทีนี้หนักเลยสี่เหรียญเนี่ยหึงหวงกอดเก็บเลยนะ ภายนอกอันนี้อาจจะชัดเจนก็ได้นะเมื่อมีใครเข้ามายืนใกล้คุณเนี่ยเขาก็จะมีปฏิกิริยาอะไร ทำอะไรอยู่แถวนั้นพยายามแทรกแทรกเข้ามาในบทสนทนาหรือเปล่าเวลาคุณคุยกับใครเนี่ยก็จะเข้ามาแทรกเธอเห็นปากกาฉันไหมฉันวางไว้ตรงนี้ ขอไปไอถือปากกาพอดี ไม่รู้จะยกตัวอย่างอะไร เนี่ย แทรกนะคะอันนี้จะอันนี้จะเห็นจะเห็นชัดอยู่นะคะว่า ไม่ได้แต่ว่าคุณจะรู้หรือเปล่าไอ้ไม่รู้นะแต่เขาจะออกมาในลักษณะที่ถ้ามันมีอะไรจี๊ดจริงๆอ่ะเขาจะซ่อนไม่อยู่นะเขาจะเก็บอาการไว้ไม่ได้หรอกนะสี่เหรียญนะคือข้างในมันสิบเหรียญน่ะมันมันรู้สึกแบบ มันเห็นอะไร บนเส้นทาง บนเส้นทางนั้นเหมือนเหมือนเห็นอะไรระหว่างคุณกับเขาแล้วอ่ะเหมือนเขาเห็นนะ ว่ามีคุณอ่ะอยู่ในอนาคตเขาแล้วเขา กับเราเอ่อ ญาติมิตรหรือว่าเพื่อนฝูงอะไรแล้วเนี่ยจะมาคนอื่นจะมาใกล้จะมา แทรกจะมาแย่งไม่ได้นะ เพราะว่าเหมือนคุณกับเขาเนี่ย มีมีพลังงานอะไรบางอย่างลึกๆอยู่ร่วมกัน มีความผูกพันน่ะคุณก็ต้องมีความรู้สึกแบบนั้นบ้างแหละนะเพราะว่ามันสองถ้วยมัน มันมันมีความรู้สึกคล้ายๆกันน่ะอืมแต่เพียงแค่ว่าเขาไม่ได้ อยากแสดงออก นะ ให้คุณรู้อะปกปิดไว้ ดูเหมือนรอคอยอะไรบางอย่างจะเซอร์ไพรส์หรือเปล่าที่ปกปิดเนี่ยเพราะว่าอยากจะเซอร์ไพรส์หรือเปล่าหรือที่ปกปิดเนี่ยเพราะว่า อยู่ท่ามกลาง เอ่อผู้คนส่วนใหญ่หรือเปล่านะคะ อืม ไพ่ห้าเหรียญ หรือที่ปกปิดไว้เพราะว่า ยังไม่พร้อมอ่ะ ยังไม่พร้อมไม่ ไม่ใช่ว่าไม่พร้อมในด้านของเอ่อ การเงินเสมอไปนะห้าเหรียญมันไม่ใช่แค่การเงินนะ มันมีความยากลำบากอะไรบางอย่างที่ยังไม่สามารถที่จะทำให้คุณแบบ สบายใจได้เป็นที่พึ่งอ่ะเป็นที่พึ่งได้แต่ว่าจะร่วม เคียงข้างกัน ในตอนเนี้ย มันยังไม่ได้อ่ะ อืม หรือว่า หรือว่าการที่เขาแสดงให้คุณเห็นว่า การที่เขาแสดงออกให้คุณเห็นว่า ความแข็งกระด้างของเขาที่เขามีอ่ะเขายังไม่เขาเขาจะ เขาจะกำลังทดสอบอะไรบางอย่างในตัวคุณหรือเปล่า เขาอยากจะรู้ว่าหากในอนาคตเนี่ยถ้ามันลำบากเนี่ย จะยังร่วมไปด้วยกันไหม คือคุณอาจจะเห็นบางบางกรณีบางพลังงานอาจจะมาเห็นเขาในช่วงที่เขานั่งบัลลังก์แล้ว แต่ยังไม่เคยเจอว่าเขาผ่านอะไรมาบ้าง แล้วถ้าเกิดวันหนึ่งอะชีวิตมีขึ้นลงอะ ถ้าเกิดวันนั้นชีวิตเขาลง ดาว คุณจะยังอยู่กับเขาไหมอะ เนี่ย ยังไม่รู้เลยไม่ใช่ไม่ไว้ใจคุณเขารู้สึกกับคุณดีมากเลยอะรู้สึกดีมาก แต่ปกปิดไว้ก่อนอืม คือเขาน่าจะผ่านบททดสอบอะไรโหดๆหินๆมา คุณอาจจะอยู่ในพลังงานที่เป็นผู้ลากมากดีเกิดมาในแบบตระกูลเจ้าสัวนะเจ้าขุนมูลนายนะฮะ ลูกพญานาหมื่นมาอย่างเงี้ยไม่เคยตกระกำลำบากหรือเปล่าบางพลังงาน แต่ถ้าพลังงานไหนที่โอ้ มาผ่านมา ระเบิดภูเขาเผากระท่อมเขาผ่านมาแล้วเงี้ยสบาย <laughs> สบายเลย <laughs> นั่นแหละนะคะนี่คือสิ่งที่เขาปกปิดไว้ อืม <laughs> เพราะไปที่ <laughs> เห็นพลังงานน่ะคุณพลังงานน่ารักพลังงานเขาน่ะ แกล้งแบบ กระด้างนะทำอะไรที่แบบให้คุณอยากรู้ว่าคุณจะรับได้ไหมอย่างเงี้ยบางทีอากับกิริยาของเขาทานข้าวด้วยกันก็จะมีเลอมีอะไรอย่างงี้หรือเปล่านะ รับได้ไหมความเป็นจริงของเขาอย่างเงี้ยอืม นะท้องร้องแล้วเนี่ย <laughs> เขาไปนะก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณมากๆเลยขอบคุณทุกการติดตามไม่ว่าจะเป็นในด้านของการกดไลค์กดแชร์การที่คุณอุตส่าห์ดูโฆษณาให้จนจบแล้วก็อุตส่าห์แบ่ง Super Thanks มาให้ แต่ต้องไม่เดือดร้อนตัวเองนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณให้มาขอให้คุณได้รับกลับไปเป็นร้อยเท่าพันเท่าขอให้คุณประสบความสำเร็จบนเส้นทางที่คุณปรารถนาไว้เช่นเคยแล้วขอให้คุณมีความอุดมสมบูรณ์พูนพร้อมทั้งด้านโภคทรัพย์และอริยทรัพย์ตลอดไปสำหรับคลิปในขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ